ครับผมนี่แหละครับนี่คือแก๊สชีวภาพที่เราลงทุนแบบราคาย่อมเยานะครับถูกๆครับพี่น้องสามารถเฮ็ดเองใช้ได้เองนะครับ ตัวนี้เขาก็เริ่มผสมครับเป็นขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่นะครับสามารถเอามาใส่ได้นะครับพี่น้องเอามาละลายน้ำแล้วก็เทลงไปนะครับเขาก็จะเกิดการหมักอยู่ประมาณ1เดือนนะครับสำหรับแก๊สใหม่ครับพี่น้อง เขาก็จะเริ่มมีแก๊สใส่หลังจาก1เดือนไปนะครับนี่ครับ จุดติดไฟง่ายครับเหมือนแก๊สทั่วไปนะครับ ต้นทุนจะถูกกว่านะครับพี่น้อง จะได้แห้งเขากับหมุนวาล์วนะครับเขาก็จะลุกแห้งนะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักนะครับกับอุปกรณ์ว่ามีหยังแน่ต้นทุนใส่จักบาทนะครับแต่ละแก๊สแต่ละบ่อเขาลงทุนจักบาทเนาะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพอกันกับบ่าวฉลามทองเนตรครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องผมจะพามานะครับ ประกอบนะครับเป็นแก๊สชีวภาพนะครับเป็นบ่อแก๊สใส่ในครัวเรือนครับสำหรับผู้ใดเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับอยากเฮ็ดแก๊สใส่เองในครัวเรือนนะครับ ว่าจะเฮ็ดยากบ่ใส่ต้นทุนจักบาทนะครับพี่น้องวันนี้ผมจะมาบอกให้ฟังนะครับต้นทุนบ่แพงเลยนะครับพี่น้องอยู่กันแบบยาวๆนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นนี่ครับเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ผมได้สั่งจากนะครับบริษัทนะครับ ชีวบุตรนะครับเกษตรพัฒน์นะครับพี่น้องเพิ่นก็ เฮาโทรไปคุยกับเพิ่นนะครับผู้ใดบ่เคยเฮ็ดนะครับโทรไปคุยกับเพิ่นว่าเฮาสิเอาซ้ำใดซ้ำใดนะครับ เพิ่นก็จะซีลมาให้นะครับมันจะเหลือหัวถ่ายนะครับพี่น้อง เพิ่นจะซีลเหมือนส่งกระบอกมาให้นะครับพี่น้องเฮาก็มาประกอบเอาเองตัวนี้ผมสั่งนะครับผมสั่งวันจันทร์วันอังคารก็ได้ของนะครับส่งเร็วดีแฮงนะครับนี่ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้อยู่ข้างล่างนะครับอยู่ใต้คลิปผู้ใดอยากเอาไปลองเฮ็ดก็โทรไปปรึกษาแล้วก็ไปสั่งนำเพิ่นได้เด้อครับเด้อ ตัวนี้นะครับความหนาอยู่ 0.5 นะครับพี่น้องแล้วก็ยาว5เมตรนะครับเป็นหยังต้องสั่งยาว นะครับเพราะว่านะครับมีเหตุมีผลนะครับ เพราะว่าเราต้องพับหัวพับท้ายนะครับมันจะหายไปอย่างละ1เมตรครับพี่น้อง หัวจะหายไป1เมตรท้ายจะหายไปอีก1เมตรฉะนั้นแก๊สบ่อนี่จะเหลืออยู่ประมาณ3เมตรนะครับโดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับ มาทำความรู้จักกับอย่างต่อไปนะครับพี่น้อง อย่างต่อไปก็จะเป็นนี่ครับเป็นท่อนะครับเป็นท่อที่เราจะเทขี้หมูแล้วก็นำขี้หมูออกนะครับในทาง ในท่อนะครับหัวถ่ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดท่อ4นิ้วครับพี่น้อง4นิ้วนะครับพี่น้องยาว1เมตรนะครับส่วนท่อ4นิ้วนี่เขาจะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ แบ่งเป็น3ส่วนกับแบ่งสิเลยครับนี่3ส่วนนะครับวัดตลับเมตรวัดเอาแล้ว2ส่วนนะครับฟังท่านี้นี่จะเข้าไปอยู่ ในบ่อแก๊ส มันจะเหลือมาแค่ส่วนเดียวนะครับหน่อยๆนะครับ2นะครับเป็น2ท่อนนะครับ จะเฮ็ดคือกันนะครับเฮ็ดคือกันเลย แล้วหลายคนว่านะครับ มันสิบ่ ซ้ำกันบ่ว่าซั่นมันอยู่ที่เฮาขุดครับถ้าเฮาขุดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับขุดก่อนเอาจะเอาบ่อแก๊สลงถ้าขุดฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันค่อยกว่ากันมันก็ต้องไหลไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายบ่ต้องสับสนว่าต้องทางใดเป็นหัวทางใดเป็นหางนะครับเอาทางใดก็ได้ครับพี่น้องว่าแต่มองเฮาขุดนั่นสิค่อยหรือสิบ่ค่อยนะครับเพราะว่าหูเจาะเฮาก็เจาะตรงกลางอยู่แล้วนะครับหันไปทางใดก็ได้เนาะ ตัวนี้นะครับจบ นะครับก่อนเฮาจะ หัดสายนะครับมันก็จะมีนี่ครับ ตัวนี้เมื่อก่อนผมหาซื้อแบบยากครับพี่น้องแต่ซุมื้อนี้โกบอลมาเปิดอยู่แถวบ้านก็สบายเลยครับมีเป็นเข่งครับพี่น้องนี่ เอิ้นหยังไงนี่ กิบรัดสายนะครับ หางปลานะครับพี่น้องตัวนี้เขาก็จะมารัดใส่กับ นี่ครับเป็นพลาสติกกับท่อนี่ครับท่อ4 นิ้วนี่ครับพี่น้องบ่ให้เขาขยับเขยื้อนแต่ว่าบอกไปเลยว่าตัวนี้บ่สามารถที่จะกัน แก๊สออกได้บ่สามารถนะครับเพราะว่ามันจะมีรูว่างนี่นะครับที่มันจะ บ่สามารถที่จะเฮ็ดให้มันชิดกันได้นะครับมันจะเป็นหูออกได้อยู่ แต่ว่ารัดให้มันเข้ากับท่อนี่บ่ให้มันขยับได้นะครับตัวนี้สุดยอดเลยครับขาดบ่ได้นะครับต้องมีตัวนี้ อันดับต่อไปครับนี่พระเอกเลยครับเป็นยางในรถครับ เป็นยางในรถนะครับตัวนี้ละยางในรถมอไซค์นะครับ ตัวนี้ผมใส่อยู่นะครับ2 เส้นบ่ได้เอาของเก่าดอกซื้อของใหม่เลยมันหาบ่มีแถวบ้านผมนะครับเขาเอาไปหัดสายยางแตกเบิดแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับผมก็ซื้อมา2 เส้นนะครับสิมัดหัว1 เส้นมัด ท้าย1 เส้นครับเขาก็มาตัดเป็นนี่ครับเป็นเส้นจังสี่ เนาะยางในรถนี่ครับมันดีหมองใดนะครับมันดีหมองยืดได้ครับหมอง ยืดได้นะครับ เวลาเขาเกี่ยวนะครับ ตัวนี้เกี่ยวหลายๆเส้นไปเนี่ยมันจะรัดนะครับเป็นเหมือนกับเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับให้ติดอยู่กับท่อเพราะตัวนี้มันก็บ่เฮ็ดให้ไปไสแล้วนะครับมันบ่เคลื่อนตัวนี้แฮงมาเฮ็ดให้แก๊สบ่ออกครับดีน้ำกันเลยครับสุดยอดนะครับ ตัวนี้ ต้องใส่ยางละเส้นครับขั้นต่ำนะครับ มาตรฐานนะครับพี่น้อง แล้วพอเฮาเฮ็ด มัดแล้วนะครับพี่น้อง ก่อนจะมัดนะครับเฮาสิได้มัดแค่ ทางหนึ่งก่อนนะครับอีกทางหนึ่งน่ะต้องเฮ็ดตัวนี้ก่อนครับ ต้องเจาะรูก่อนครับเจาะรูตรง ผ่าแก๊สเฮาก่อนนะครับ การเจาะนะครับก็ต้องเฮ็ดให้มันคับเขาเลยครับอย่าเฮ็ดให้มันหลวมเอาแบบหมุนฝืดเขานะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเหนียวมันจะบ่ฉีกไปง่ายๆนะครับพี่น้องมันจะยืดหยุ่นได้นะครับ นี่ครับเป็นเกลียวนะครับตัวนี้จะมาเป็นตัวส่งแก๊สออกก็คือเกลียวนอกเกลียวในนะครับพี่น้อง ก็มาหมุนประกบกัน อันดับต่อไปนะครับก็จะเป็น ปะเก็นครับ ปะเก็นนี่เราสามารถ เฮ็ดเองได้นะครับ เป็นกระปุกจันร้อนครับ น้ำมันเครื่องกำลังพอดีครับมันจะอ่อน มันจะยืดหยุ่นได้มันจะบ่เฮ็ดให้แก๊สเฮาบวมถ้าเฮาใส่ของแข็งเกินไปนะครับพี่น้อง เฮาก็ตัดจาก2อันนะครับมันจะแข็งพอดีเลยเอามาประกบกันนะครับ ด้านในจะมีอยู่2ตัวนะครับ แถมตัวนี้ครับแบบดีเลยครับบริษัทเพิ่นก็แถมมาให้เป็นกาวนะครับ ตัวนี้เขาจะฉีกหน้าออกมันจะเป็นกาว แล้วก็ติดใช่ครับ เป็นพลาสติกตัวนี้กันแก๊สหัวได้สุดยอดเลยครับหายห่วงเลยครับ ชุดนี้คือกันครับมันจะเป็น2ชุดเนาะเฮ็ดคือกันนะครับพี่น้อง กาวมันจะอยู่จังซี่ตัวนี้มันจะมาประกบกันครับแปะกันอยู่กาวมันจะติดกับผ้าตัวนี้เลยครับเพราะว่าเขาออกแบบมาให้มันเพื่อมาซ่อมนะครับเพื่อป๋าเพื่อหยังนะครับ เป็นกาวตัวนี้ครับเพิ่นแถมมาให้เนาะ ดีแฮงครับใจดีแฮงนี่ครับ ประมาณเพิ่นแถมมาประมาณฝ่ามือหนึงนี่มั้งครับพอได้ใส่ว่าซั่น แล้วตัวนี้ครับเราก็ต้องเจาะรูนะครับนี่ ปะเก็นทั้งเบิดนี่ต้องเจาะรูซ้ำตัวนี้ครับเหมือนกันครับให้มันเข้าพอดีห้ามให้รวมครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะมานี่ครับ มันจะเป็นแนวนี้2อันนะครับมันจะตัวนี้เกลียวตัวนี้มันจะเป็นตัว ปรับแล้วก็เป็นตัวบีบไว้นะครับแก๊สมันก็จะออกมานะครับ ตัวนี้ครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง พอแก๊สออกมาแล้วครับพี่น้อง ก็จะมาผ่านตัวนี้ครับสิ่งที่หลายคนวิตกกังวลนะครับก็เป็น safety valve ครับพี่น้อง safety valve นี่มีหน้าที่นะครับระบายแก๊สที่บ่ได้ใส่หลังจากเฮาบ่ต้องการใส่หรือบ่เฮาบ่มีเวลาสิใส่นะครับ ว่าเฮาจะไปต่างจังหวัดหรือมี อีหยังก็ตามนะครับที่เฮาบ่ได้ใส่นะ ตัวนี้มันจะออกมานะครับตัวนี้จะออกมา แล้วก็มาเข้าตัวนี้นะครับ ต่อใส่กันมา แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกวดน้ำนะครับเอากวดน้ำเอากวด อัดลมก็ได้นะครับเจาะรูเพื่อให้เอาตัวนี้ให้เขาอยู่ทางในแล้วก็เติมน้ำมัน เป็นน้ำมันพืชก็ได้เป็นน้ำเปล่าก็ได้แต่ถ้าเป็นน้ำเปล่ามันจะระเหยค่อยๆเบิ่งเอาครับแต่ถ้าเป็นน้ำมันพืชมันจะอยู่ได้ดนแหน่จักหน่อยแต่มันก็จะเหนืดแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง บาดนี้ตัวนี้มันก็จะออกไปนะครับไปหัวแก๊ส ตรงนี้นะครับถ้าเมื่อบ่ได้ใส่ฟังทั้งผุนมันก็ออกบ่ได้มันจะออกได้แค่มองนี้ครับเหมือนเฮาเอาหลอดนะครับไปเป่าน้ำนะครับมันจะฟดปุ๊ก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 จังซั่นล่ะครับแรงดันมันจะออกหนีนะครับพี่น้องฉะนั้นบ่ต้องเป็นห่วงบ่ต้องกังวลเลยครับตัวนี้ผมใส่อยู่ ทอ 3/4 นะครับ6หุ่นนะครับพี่น้อง ตัวนี้คือจบนะครับพี่น้องบ่ต้อง ตกใจยากเลยนะครับเวลาเขาระเหยออกไปก็เหมือนตดแล้วครับเหยไปตามอากาศ ต่อไปนะครับ พอเดินสายออกจาก safety valve ไปแล้วก็ต้องมาเข้าวาล์วนะครับเป็นวาล์วที่เราจะใส่งานนะครับเป็นแบบ นี้ครับวาล์วผมเลือกใส่เป็นแบบนี้นะครับพี่น้องอันนี้บ่ได้โฆษณาให้เขานะครับแต่ว่าเขาว่าแบบใหม่จักใหม่แบบใดเราบ่ฮู้อ่านบ่ออกนะครับภาษาอังกฤษ ตัวนี้นะครับพี่น้อง จะเป็นวาล์วที่เป็น หมุนทางเดียวนะครับพี่น้องนี่เป็นแบบนี้บ่แม่นแดงๆนะครับแดงๆเวลาผมเอามาใส่แล้วมันมักมีปัญหานะครับแต่เปลี่ยนมันก็ ยากนะครับ ตัวนี้นะครับจะใส่ได้ดนแล้วก็ดีนะครับพี่น้องแก๊สก็บ่ซึมบ่รั่ว ราคาก็บ่กี่ตังนะครับพี่น้องตัวนี้ครับขนาด6หุ่นครับพี่น้อง พอออกจากวาล์วแล้วนะครับก็จะเข้าตรงนี้เลยครับพี่น้อง จะเข้าตรงชุดนี้เลยนะครับพร้อมใส่เลยครับพี่น้องบาดนี้ นี่ครับ มันจะเป็นเหล็กนะครับเราต้องหาข้อลดนะครับ หาวิธีลดใส่เอานะครับ พี่น้องตัวนี้น่าจะเป็น2หุนหรือเปล่านะครับ มันหน่อยนะครับ มันเป็นเหล็กนะครับ ไปหาซื้อหาเอานำร้านของเก่าก็ได้ครับพี่น้องบ่อึดบ่อยากนะครับ เป็นแนวแขวนเสื้อ นะครับไม้ ตู้แขวนเสื้อเป็นแบบผ้านะครับ พี่น้อง แก๊สนะครับ มันจะโล่งเบิดนะครับ ระบบทุกอย่างนี่มันจะโล่งนะครับ เพราะว่าแก๊สเราบ่มีความดันครับพี่น้อง ตัวนี้มันจะซุบกันอยู่จังซี่ครับจะพอดีเลยครับพี่น้อง บานี้นะครับ เฮาก็จะเอาแนวที่เขา ติดนะครับ ติดไอ้สังกะสีนะครับเหลื่อมๆแล้วครับยามฝนหัวฝนหยังนะครับ สมัยก่อน เขาเอิ้นอิหยังก็บ่ฮู้นะมันเป็นเหลื่อมๆมันจะกันความร้อนนะครับ มันจะเป็นกาวนำเฮาจะมาเคี่ยนไว้นี่ ประกอบแล้วนะครับจังเคี่ยนถ้าไปเคี่ยนแล้วมันก็เข้านี่บ่ได้อีกคือเก่านะครับ ต้องประกอบแล้วเหมือนจังซี่ครับ เราต้องประกอบเอาเข้าจังซี่ก่อนนะครับ ประกอบจังซี่เอามาเคี่ยนข้างล่างก็ได้ครับจังยกขึ้นนะครับ พี่น้อง ตัวนี้เขาก็หาลวดนะครับมาล็อกไว้มันก็จะแข็งนะครับ พอแข็งแล้วนะครับ สมมุติว่าตัวนี้นะครับ มันใส่ไปดนๆ ใส่ไปดนๆแล้ว ปัญหาที่มันเจอคือแก๊สพวกนี้มันจะมีความชื้นมานำตัวนี้มันจะเข้าขี้สนิมครับ เข้าสนิมแล้วมันจะเฮ็ดให้บางรูนี่มันอุดตันแก๊สออกบ่สม่ำเสมอเราสามารถเปลี่ยนได้ครับประมาณ30กว่าบาทสบายครับ ในการเฮ็ดแก๊สนะครับ สิ่งที่จะได้เปลี่ยนที่สุด สิได้เสียเงินตลอด หรือบ่ได้เสียเงินแต่ละปีนะครับสิคิดเป็นปีก็ได้เนาะก็มีอันนี้แหละครับปีละ30บาทเท่านั้นล่ะเปลี่ยนแต่หัวนี่ล่ะเพราะมันขึ้นขี้สนิมครับพี่น้องพวกวาล์วพวกหยังบ่ต้องไปยุ่งครับ เฮาประกอบนะครับใจจังซี่ เสร็จครับ วาล์วเปิดประมาณ1เดือนนะครับแก๊สจะเริ่มทำงานนะครับ แก๊ส พอเริ่มทำงานแล้วนะครับเราก็เปิดวาล์วนะครับไล่ลมออกก่อนนะครับ แล้วก็รอให้เขา เป็นมาอีกนะครับ จนเต็มนะครับแก๊สจะถึงจะเริ่มใส่ได้นะครับ คือรอบที่2เลยครับพี่น้องเขาก็ เอาตัวจุดนะครับ มาจุด สามารถใช้งานได้เลยนะครับ พี่น้อง นี่คือจบนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีกระบังลมนะครับ เพื่อ ให้แก๊สได้ใส่แบบเม็ดเต็มหน่วยครับพี่น้องลมจะบ่ได้พัดแก๊สเข้าไปใส่นะครับ มันจะถือ ขึ้นหาหม้อเฮาอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง ตัวนี้ง่ายแห้งครับพี่น้องสามารถเอาไปเฮ็ดเองได้เนาะครับเนาะ เบิ่งคร่าวๆซ้ำนี้นะครับ ตัวนี้ผมมาประกอบให้เพิ่นซื่อๆเด้อครับพี่น้องเด้อ มาประกอบให้เพิ่นเพราะว่ามันอยู่ไกลนะผม บ่ได้ มีเวลาไปประกอบให้นะครับอยู่พุ่นนะครับ เพิ่นก็เอาม้วนชุดม้วนนี้ไปก็ขุดหลุมก็วาง แล้วก็เดินสายใส่งานได้เลยครับ เพราะว่า ถ้าเฮ็ดแบบผม มีอุปกรณ์ม้วนนี้นะครับ มี safety valve มีวาล์ว ก็บ่มีปัญหานะครับ เพราะว่าม้วนประกอบ โตข้างในนะครับ พวกแก๊สมันจะหัวจะหยังนี่ผมประกอบให้กับมือนะครับ แล้วก็มีการนะครับอัดอากาศ ทดลองเบิ่งให้เรียบร้อยนะครับ จน ใช้งานได้นั่นละเพิ่นก็เอาไปประกอบเองนะครับพี่น้อง แต่ว่านะครับ ตัวนี้จะตกอยู่ประมาณ 4,000 นะครับประมาณ 4,000 บาทนะครับบ่เกินนี้นะครับพี่น้องต่อบ่อหนึ่งนะครับต่อบ่อที่ผมเฮ็ดตรงนี้ละ เพราะว่าเราต้องซื้ออะไรจุกจิกจุกจิกนะครับ แล้ว มันจะถืกหรือมันจะคุ้มหรือจังไดนะครับก็ต้องไปเบิ่งอีกทีนึงว่านะครับแก๊สเราทำงานดีบ่นะครับช่วงแรกๆมันจะมีปัญหาอยู่เพราะว่าแก๊สมันอยากมีอากาศนะครับเพราะว่าตอนที่แรกเขาจะใส่อากาศเข้าไปก่อน นะครับเราก็ต้องค่อยๆไล่เอานะครับ ขี้หมูนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับพวกมูลที่เอามาใส่นะครับต้องใส่ให้มันเพียงพอนะครับจนกว่าเขาจะหล่นออกนะครับจังจะเซาใส่แล้วก็จังเริ่มใส่อาทิตย์ละเทื่อก็ได้ครับบ่จำเป็นจะต้องใส่ทุกมื้อนะครับพี่น้อง ถ้าไผขยันก็ใส่ทุกมื้อก็บ่เป็นหยังครับถ้าใส่ไปดูหลายมันก็บ่พอได้สิได้หมักหยังนะครับมันบ่ทันได้เป็นแก๊สมันก็ออกไปทางพุ่นแล้วครับท่อระบายน้ำทิ้งนะครับออกไปเสียถิ่มซื่อๆนะครับมันน่าจะเป็นกระบวนการที่จะ เฮ็ดให้มันหมักโดยสมบูรณ์ซะก่อนนะครับให้เป็นแก๊สที่ บ่มีควันนะครับบ่มีเวลาเอาไป เอาหม้อไปตั้งไปค้างนะครับมันก็จะบ่ดำบ่ไหม้เนาะครับเนาะหม้อเราก็จะขาวดีนะครับเป็นแก๊สชีวภาพ จากพลังงานสะอาดนะครับพี่น้อง หลังจากนี้นะครับผมจะไปทำการประกอบด้วยครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องว่าต้องเฮ็ดจังไดจังได สำหรับ มื้อนี้นะครับเว้าอยู่ผู้เดียวนะครับก็บ่ฮู้ว่ามันขาดตกหม้องใดนะครับก็คอมเมนต์เอามาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดข้องใจบางใดนะครับมันต้องเฮ็ดจังใดนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับเว้าผู้เดียวก็จักสิเว้าอีหยังเนาะคิดอีหยังใดก็เว้าไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปทำการประกอบกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับผมมาแล้วครับนี่คือเป็นบ่อแก๊สที่เฮานะครับทำการประกอบแล้วนะครับเขาก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ความยาวที่เฮาสร้างมานะครับเป็นความยาวอยู่ที่ 5 เมตรนะครับพี่น้องพอเฮ็ดออกมาแล้วก็จะเหลืออยู่3 เมตรนะครับ3 เมตรหน่อยๆครับพี่น้องก็พอดีนะครับใส่ในครัวเรือน ครอบครัวหนึ่งถึง2ครอบครัวได้เลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ อายุการใช้งานก็5 ปีครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะไป นะครับมันจะมีไม้นะครับต่อขัดกันเพื่อให้เขาอยู่ในระดับกลางให้เขาอยู่กึ่งกลางนะครับเป็นท่อระบายน้ำทิ้ง กับหม่องที่ เติมขี้หมูนะครับพี่น้อง นี่ครับสูงพอดีนะครับอยู่ประมาณเอิกเขาก็จะขุดลงอยู่ประมาณ นะครับ60 เซนนะครับแล้วก็เหลือโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินนะครับพี่น้อง หรือผู้ใดจะเฮ็ดเป็นแบบ เป็น กออิฐนะครับจังเอาลงก็ดีคือกันนะครับจังบ่มีไม้ไปตำไปแทงเนาะจะได้ใส่นนๆครับ นี่ครับตรงนี้ครับเป็นหม่องแก๊สออกนะครับพี่น้องนี่เขาก็เปิดวาล์วได้เลย เดี๋ยวนะครับเด้อ นี่ครับ เขาก็จะออกไปนะครับ ตัวนี้ผมเอามาปิดไว้ซื่อๆเพราะว่าผมต้องประกอบนะครับ แล้วก็ไล่เบิ่งหม่องมันรั่วนี่ครับยางตรงนี้มันจะติดกันกับผ้า ติดกันกับพลาสติกนะครับ 0.5 นี่ จะบ่มีปัญหาเรื่องแก๊สรั่วแก๊สซึมนะครับสองตัวนะครับปลาเกียน2ตัวอยู่ข้างในแล้วก็2ตัวอยู่ข้างนอกพร้อมด้วย ยางนะครับกันรั่วนะครับ ชนิดพิเศษอย่างดีครับพี่น้องนี่ครับก็จะบ่มีปัญหา เห็นบ่ครับเขาจะขยับได้ มันจะเป็นอิสระครับจะบ่แข็งเกินไปพอบ่ให้ขอบนี่ทิ่มกับ ผ้านะครับเขาจะ สวยงามนำนะครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับ เฮ็ดง่ายๆครับ ตัวนี้เขาจะขันล็อกกันอยู่ข้างใน จะบ่มีปัญหาเรื่องแก๊สรั่วแก๊สซึมนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับฟังท่านี้ครับเขาจะซีลมาให้เป็นแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับมันจะเป็นตะเข็บนะครับเหมือนซองมาม่านะครับมันจะเป็นเหมือนกับ เขาซีลมาให้นะครับนี่ แลนสองรอบให้เลยครับพี่น้อง จนเป็นทรงกระบอกยาว เลยครับหนาแห้งครับพลาสติกนะครับ อุปกรณ์ที่ผมได้ไล่ไปเบื้องต้นนะครับที่อธิบายไปเบื้องต้นก็จะมาอยู่ในนี้นะครับนี่ เป็นสายรัดกับรัดหัวถ่ายครับ ส่งเขาจะเอามาให้เฮาก็คือบริษัทเขาจะส่งมาให้ก็จะเป็น ส่งกระบอกกันสิละครับเฮาก็มารัดหัวถ่ายแล้วก็มาเจาะรูเอาเองนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับนี่คือการจบนะครับ ตัวนี้ผมเทสแล้วนะครับบ่มีรอยรั่วรอยซึมนะครับ ก็คือพร้อมส่ง ลูกค้าเพิ่นสิมาเอาเองนะครับ เป็นพี่สาวนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาหัดดีนะครับเขาจะบ่บิดบ่เบี้ยวนะครับเขาจะมาในทรงกระบอกตรงนะครับ สวยงามนะครับพี่น้อง นี่แหละครับเขาจะ พลาสติกบ่นี่มันจะทนต่อแดดนะครับเพราะว่าเราต้องเอาไว้ ในที่กลางแจ้งนะครับจะเป็นแดด จะเจอแดดซะส่วนใหญ่ ถ้าผู้ใดอยากใส่ให้โดนไปอีกเอาสแลนคุ้มอีกทีนึงนะครับก็จะยืดอายุการใส่งานไปอีกนะครับพี่น้อง นี่คือนี่ครับเห็นบ่ครับถ้าเราสั่งมาพอดีนะครับมันก็จะสวยงามออกมาด้วยรูปร่างที่เป็นทรงกระบอกแล้วก็สวยงามครับพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับเด้อสงสัยยังกับคอมเมนต์ด้านล่างนะครับถ้าเป็นปัญหาอีหลีผมก็จะมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ศึกษาอีกต่อไปเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณอีกทีหนึ่งครับผม สวัสดีครับ